สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชัดเจนแล้วสถานะไฮโซปอแตงโมทำไมถึงได้ลงเรือไปกินข้าวด้วยกันเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเอ ศุภชัย อั้มพัชราภาเป็นเจ้าภาพจัดงานอาลัยแตงโมนิดาโดยพิธีจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 11-13 มีนาคม 2565 ขณะเดียวกันผู้เข้าร่วมงานต่างแต่งกายโดยชุดโทนสีขาวชมพูและโอรสรวมทั้งต้องลงทะเบียนผ่าน QR Code ทางเพจคริสตจักรแห่งความสุขเท่านั้นโดยจำกัดจำนวน 1,000 คนต่อวันส่วนประชาชนทางบ้านสามารถรับชมพิธีไว้อาลัยดังกล่าวได้ผ่านทาง YouTube Live ช่อง CJ Connect ล่าสุดต้นตระการได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ของไฮโซปอและแตงโมซึ่งปอและแตงโมนั้นเข้าวงการมาพร้อมกันซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันมาเป็น10 ปีแล้วไม่ใช่สถานะอย่างที่เป็นข่าวแน่นอนซึ่งผู้ชายอีก2คนปอเป็นคนชวนมาซึ่งในวันเกิดเหตุจริงๆจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาด้วยแต่ดันตกเรือมาไม่ทันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ